สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ เจอกับครูสงค์ ชวนทำนะคะ วันนี้ครูสงก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ พวกเรานะคะ หรือตัวครูสงเองกับเพื่อนๆเนี่ยก็วิ่งรอบสนามแล้ว วันนี้ไม่ได้วิ่งค่ะ เดินค่ะ เดินรอบสนามแล้วได้เหงื่อแล้วแต่ว่าวันนี้เดินนะคะ ไม่ได้วิ่งก็เลยเหงื่อก็เลยไม่เปียกชุ่มนะคะ
เสร็จแล้วก็ท่า
ก็การออกกำลังกายเนี่ย
นกกระเรียน
มีผลดีต่อร่างกายเยอะมากเลยค่ะ ก็คืออย่างเช่น เราอายุมากแล้วนะคะ ถ้าเราอยู่บ้านไม่มายืดเส้นยืดสายเนี่ยร่างกายเราก็จะเกิด เลือด ก่อตัวหรือเกาะตามไขมันตามร่างกายของเรา
เนี่ยแล้วนกกระเรียนเสร็จแล้วก็
แล้วไขมันที่เราทานอาหารไปเนี่ย
อันนี้เหรอ นี่
ก็จะ
เราเคยทำไหม
มีมากกว่าปกติทำให้เกิด
เจ๊เล็กเคยสอนไหม ถ้าผมไม่ได้ทำท่านี้ท่านี้ใช่ไหมท่านี้ผมไม่ได้ทำไม่ใช่ท่านี้
โรคความดันเกิดโรค เบาหวาน เกิดโรค
ท่าดอกไม้บาน
หลายๆอย่างนะคะ
พอนกเรียนเสร็จแล้วก็ท่าดอกไม้บานมันใกล้เคียงกัน
โรค ไขมันในเส้นเลือดอุดตันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เนี่ย
เดี๋ยววันนี้ครูสงก็จะมาสัมภาษณ์พี่ๆเพื่อนๆที่สนาม ซึ่งวันนี้ก็มาออกกำลังกายเยอะหลายคนหลายท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ โอ้นี่ค่ะ พี่เล็ก พี่กาหลงสวัสดีค่ะพี่เล็ก
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะโอ้ยนี่นะคะเพื่อนๆของครูสงมาออกกำลังกายหลายหลายท่านเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปอยู่ตรงกลางได้ไหมคะ นี่ค่ะ พี่ๆมาออกกำลังกายทุกวัน พี่กาหลงนี่ไม่เห็นหน้านานแล้ว หายไปไหนคะนี่
อ๋อ พอดีน้ำท่วมบ้านดูแลบ้านค่ะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวเมืองเหนือก็เพิ่งมาก็เลยรีบมาออกกำลังกายเพราะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนค่ะ
โอ้ โอ้ค่ะ พี่กาหลงนี่มาออกกำลังกายเป็นประจำไหมคะ
เป็นประจำค่ะ
โอ้
ก็เรียน
เป็นประจำ
โอ้โหรูปร่างดีมากเลยค่ะ ไม่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ พี่เขารูปร่างดีอยู่แล้วนะคะ ส่วนครูสงเนี่ยค่อนข้างจะอวบกว่าเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ากินเก่งค่ะ แต่ว่าเขาชอบออกกำลังกาย ถึงจะอ้วนแต่ครูสงก็แข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรเลยนะคะ ส่วนพี่เล็กนี่เคยสัมภาษณ์ไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
ก็
ค่ะ พี่เล็กนี่เป็นโรคอะไรนะคะ ภูมิแพ้เนาะ
ภูมิแพ้
มีโรคประจำตัวคือภูมิแพ้นะคะ ก็พี่เขาก็มาออกกำลังกายก็ ร่างกายก็ดีขึ้น การเจ็บป่วยก็ดีขึ้นเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยเห็นไหมคะว่าเพื่อนๆของครูสงเนี่ยมีการยืดเส้นยืดสายในท่าต่างๆนะคะ นี่เป็นท่าอะไรคะพี่เล็ก
ไม่รู้ท่าอะไร
<laughs> ไม่รู้ท่าอะไรแต่ออกได้
ทำตามคนสอน
โอเคค่ะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาสอนพวกเราออกกำลังกายท่าไทเก๊กเนาะพี่เนาะ
ได้
ไทเก๊กค่ะ ก็คือทำให้ มันเป็นท่าอะไรไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่ามันทำให้เราได้ผ่อนคลายเส้นสายเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเลือดกระจายไปตามร่างกายนะคะ เลือดสูบฉีดหัวใจเนี่ยมีการสูบฉีดมีการเต้นดีเลือด ตาม ร่างกายของเราเนี่ยสูบฉีดดีว่างั้นค่ะ ก็สรุปแล้วการออกกำลังกายเนี่ยอยากชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันนะคะ เพราะว่า ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เล็ก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ